มาแล้วจ้าคลิปที่ทุกคนรอคอยกับการยกยอดประกายดาวทำยังไงยกแบบไหนยกแล้วลงปลูกเลยไหมดูยังไงยกยอดได้แล้วตอที่เหลือทำยังไงจะตายไหมคือคำถามเยอะมากค่ะและนี่เป็นการยกยอดครั้งแรกของเราใช้เวลาในการทำคลิปนี้รวมครึ่งเดือนเลยนะคะเพื่อรอผลแล้วก็อัปเดตในคลิปเดียวกันไปเลยค่ะพร้อมกับการเตรียมต้นให้พร้อมกับการยกยอดด้วยว่าต้องทำยังไงและท้ายคลิปค่ะสำหรับการเฉลยกิจกรรมจากคลิปที่แล้วนะคะเอาเป็นว่าไปดูพี่เจฟกันก่อนเลยค่ะอย่าเพิ่งรีบข้ามนะเพราะว่าบอกเลยว่าพี่เจฟเขามีเทคนิคเคล็ดลับเพียบค่ะ
ตาเอ๋ แอบทำอะไรอยู่
จะยกยอดประกายดาวนะ การยกยอดนะครับ ปกติเราจะตัดแล้วให้เหลือใบนะ แต่นี้ตอมันยาวใช่ไหม ผมก็เน้นว่าคราวนี้จะเอาลูกให้เขาเลี้ยงลูกไว้นะเห็นไหมเขามีลูกนะ เดี๋ยวลูกก็จะ เลี้ยงลำต้นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ลูกใหญ่เลย มา เริ่มเลย เดี๋ยวตัดแล้วเดี๋ยวอธิบายไปด้วยนะ เล็ง
ตื่นเต้นอ่ะไม่เคย
เล็ง เล็งดีๆอ่ะ
ไม่เคยยกเลยอ่ะ
ว้าว นี่
เออยกมาเร็ว อู้
นี่เลยนะ
อ๋อแบบนี้คือตรงแผลตรงปลายปูนไหม
ป้ายปูนแต่อันนี้ไม่ป้ายนะ
อ๋อ
เพราะว่าจะชำน้ำ นะครับ
ช้ำน้ำได้ด้วยเหรอพี่เจฟ
ไม่ใช่ชำน้ำ แต่ว่า อันเนี้ยป้ายปูนเสร็จนะ เดี๋ยวเราจะเอาไตรโคโดมามาราดนะ กันเชื้อรานะ
อ๋อ
มา แล้วเดี๋ยวเรายกยอดใหญ่ต่อ อันนี้เป็นแม่ใหญ่เลยนะ
ใช่
คือ
เป็นต้นที่จ่ายลูกให้เราคือเยอะมากหลายเที่ยวมากในระยะเวลาปี
ใช่
กว่าๆปีนิดนึง ตั้งแต่มีเขา พอออกลูกแล้วเรียกว่าออกลูกไม่หยุดเลยนะแม่อันเนี้ย เออลองยกแค่สองต้นใช่ไหม
ใช่ คืออันเนี้ยเหลือไว้นะ คือทดลองนะ คือจะยกต่ำก็ได้แหละ แต่ผมเหลือไว้นะ
เดี๋ยวให้ทุกคนดูไซส์ของความเป็น คุณแม่เขาว่าแบบเห็นไหม
ทันใดนั้นที่พี่เจี๊ยบเตรียมของทุกคนแล้วก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม
<laughs> ไม่ได้ถ่าย ทุกคนดูพี่เจฟแอบมาตัดแล้วดูดิ โอ้โหแต่รากสุดสวยเลยนะ เคยเห็นรากขาวๆขนาดนี้ป่ะ
ใช่ อัน ตอนแรกกะจะชำน้ำใช่ไหม ขนาดนี้คือไม่ต้องชำครับ
เนี่ยให้ดูมาจากอันนี้ค่ะ นี่ที่ค่อยๆดึงมาเลยเป็นรากน่าจะรากของน้องนี่ คือหลุดง่ายคือรู้เลยว่าโป่งมากนะ เพราะว่าเขย่าเขย่านิดนึงเขาก็เนี่ยออกมาเป็นให้เห็นเป็นรากแบบ
เยอะเลย
เราไม่มีเสียเลยอ่ะทุกคน เท่ากับว่าตอนนี้เป็น2ต้นที่ยกยอดแล้วก็ชำน้ำไว้นะ วันนี้เป็นวันที่ 30 มิถุนายนนะคะ
นี่นะครับหลังจากที่เรายกยอดไปแล้วนะอันนี้ จากรอบที่แล้วนะที่เรายกยอดไปนะครับแล้วก็ตรงนู้นอีก2ต้นนะแล้วก็ ลองชำน้ำดูนะครับพอยกยอดไปแล้วชำน้ำนี่แทงแล้วนะนี่เห็นไหมตาแตกแล้ว อันนี้แตกแล้วนี่ไม่นอนี่ ชมพูชมพูนะ การที่ให้มันมีรากเนี่ย ชำน้ำจะดีกว่านะครับ ไม่มีรากคือช้านะ มาแล้ววันนี้ก็จะมาลิบใบเพื่อให้ตอเนี่ย ได้มีรากออกมานะครับ มาลุยเลยมีรากอย่างเงี้ยคือดีครับ อย่างเงี้ย แล้วเอาไปชำน้ำคือดีมาก เราก็จะลิบใบออก ให้เขาเกิดรากแบบนี้แล้วก็ตอก็จะยาวขึ้นนะ เกี่ยมเพื่ออนาคตจะยกยอดนะ
คือเวลาเราตัดใบออกแล้วมันทำให้เขาเกิดรากออกมาใหม่ใช่ไหม
ใช่เกิดใบ ได้ยาวขึ้นด้วยหมายถึงว่าโตขึ้นอ่ะ
แล้วควรจะให้เหลือกี่ใบอะพี่เจฟ
ก็สัก4ใบเนี่ยอันนี้เห็นไหมเหลือ4ใบ
แล้วมันจะทำให้ต้นโตช้าไหมเกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว4 ใบคือเพียงพอ
อ๋อ
จากนั้นก็เริ่มฉับฉับฉับบรรเลงศิลปะที่ตัวเองถนัดเลยค่ะพี่เจฟตัดใบทิ้งใหญ่เลยค่ะ ยังไม่หยุดค่ะยังไปต่อเรื่อยๆค่ะ นึกว่าตัวเองถางหญ้าอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะคนท้ายน้อยๆนี่เสียวสันหลังเลยใช่ไหมคะ
นี่ เห็นไหมแต่ละต้นคือโล่งเลยตอนนี้ทุกต้นได้ตัดใบออกเรียบร้อยนะคะเหลือต้นละแบบ4ใบ5ใบนะ และนี่คือท่านแทนทุกคนดู นี่คือใบ ตัดทิ้ง หูเยอะมากอ่ะ
ตอก็จะพ้นขึ้นมาแล้วแล้วก็อากาศถ่ายเทด้วยนะ เดี๋ยวพวก กาบมันเนี่ยก็จะแห้งไปนะแล้วรากก็จะแทงออกมาแทนถ้ามันมีลูกยิ่งดีนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามันมีลูกอย่างเงี้ย พอรากแทงมาปุ๊บเรายกยอดไปปลูกอะลูกให้เลี้ยงต่อแม่ไปนะครับเนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ย อันนี้เรายกไปแล้ว
ตั้งแต่
เนี่ยลูกก็เลี้ยงต่อแม่นะครับเดี๋ยวพาไปดูที่ชำไว้รอบที่แล้วนะที่ชำไว้รอบแรก นี่นะครับที่เราชำไว้นะครับ ตัดไว้ประมาณเท่าไหร่อาทิตย์นึงถึงไหมไม่น่าถึง
เดี๋ยวดูวันโอ้โหนี่ไง
นี่ราก เห็นไหม
นี่ไง
แต่ผมจะบอกว่าเหลือใบไว้เยอะนะจริงๆอ่ะผมคิดว่าเหลือแค่3ใบก็พอนะถ่ายน้ำเลยแล้วกันได้โอกาส แต่ต้องถ่ายน้ำบ่อยหน่อยนะครับ
อ๋อแล้ว
แล้วก็
ก็คือเราก็ชำน้ำต่อไปก่อนอย่างนี้ใช่ไหมพี่เจฟ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูระหว่างไม่มีรากอากาศซึ่งดูจากใบก็โอเคนะเห็นไหมเนี่ยจากไม่มีรากก็ค่อนข้างยากนะ
อืม
เห็นไหมมันไม่มีรากแทงๆมาเหมือนเมื่อกี้นี้เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ใบโอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรถ่ายน้ำบ่อยหน่อยนะครับสักประมาณ3วันครั้งนะครับ
อืม ถ้าพี่เจฟทำต้นนี้ตายจะงอนอ่ะเอาจริง
ไม่ตาย
อันนี้ต้นใหญ่สุดดูดิเห็นไหมเห็นไหมนี่
เนี่ย รากดี
ไม่น่าเชื่อนะคะ รากที่เกิดจากการชำน้ำคือมาไวมากอลังมากอะ
คือแค่ให้พ้นรากแค่นั้นพอใช่ไหมพี่เจฟ
ใช่ใช่
โดนแสงโดนแดดไม่ได้
คือโดนแสงแต่ว่าไม่ได้โดนแดดโดยตรง
อืม
เพราะว่าเขาไม่มีรากที่จะดูดน้ำไปเลี้ยงใบนะพอโดนแดดก็อาจจะไหม้ได้นะ ก็ไว้ใต้ชายคาอย่างเงี้ยแต่ต้องมีแสงนะ
อ๋อ
อันนี้นะครับหลังจากที่ตัดและชำน้ำไว้นะครับ14วันนะครับก็มาให้ดูอันนี้ก่อนดีกว่าเล็กๆหน่อย ปึ๊บ รากนะครับ เดินดีแล้วนะ แล้วก็อันเนี้ยตัดแบบไม่มีราก คือมาช้านะเป็นตุ่มๆเองเห็นไหม แต่แบบมีรากเนี่ยต่อยาวๆหน่อยคือจะเร็วกว่านะครับ เดี๋ยวเอาลงกระถางนะเห็นนะสังเกตไหมว่าประมาณ5ใบนะยังตึงอยู่นอกนั้นนะเหี่ยวหมดเลยนะครับก็มาจะตัดทิ้งนะ นี่เราตัดแล้ว ก็เอาเท่านี้เลยก็เตรียมวัสดุปลูกเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวลงกระถางได้เลยจริงๆอ่ะกระถางต้องพอดีกับรากนะแต่ว่าที่ใช้ใหญ่เพราะว่าใบมันใหญ่เดี๋ยวล้ม
เพราะว่าเขาสูงแล้วด้วยใช่ไหมรอบนี้หลายคนอาจจะงงว่าเครื่องปลุกดูแปลกไป
ใช่เครื่องปลูกก็ปรับใหม่นะครับ
เพื่อนๆหลายคนรอมากเลยพี่เจฟ
เดี๋ยวมีนะจริงๆแต่วัสดุปลูกอีกอย่างหนึ่งคือไม่ยอมมาสักทีนะเพราะว่า มันขาดตลาดนะ แล้วก็เดี๋ยวรดน้ำนะ
พี่เจฟแล้วเราต้องเติมอะไรลงไปอีกปะ
ไม่เติมแล้ว
ก็คือเท่านี้รดน้ำ
คือ อยากจะเดี๋ยวอาจจะใส่ดินญี่ปุ่นกบหน้าไป
อู้อันนี้ อู้พี่เจฟอีกฝั่งหนึ่งเห็นเป็นรากยิบยิบเลยอะ
แต่ อันเนี้ยใบตึงหมดเลยเห็นไหมสังเกตไหม
เพราะว่าเขาโตสุดปะเหมือนเขาใหญ่ปะ
รากเขาเดินดีนะครับแต่ว่าจะตัดทิ้งอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันล้มนะมันยังไม่มีรากที่จะมาเลี้ยงมัน หมายถึงว่าไม่มีรากที่จะมาพยุงลำต้นอ่ะ
นี่คือรากที่เกิดจาก
ใช่ การชำน้ำ
การชำน้ำ แล้วกระถางอันนี้คือไซส์อะไรคะพี่เจฟกระถางไซส์อะไร
8 นิ้ว
8 นิ้วอยู่ได้ยาวไหม
ยาวเลยกว่ารากจะเต็ม
พี่เจฟเราทะลากทะลุลงไปข้างล่าง
ไม่เป็นไร เลี้ยงไปก่อนได้เลยยาวๆนะ
อืม อันนี้เป็นกิมจอนะคะทุกคน ไม่ใช่ อันนี้คือดินญี่ปุ่นใช่ไหม
คือเราชอบเพราะว่าสวยงามนะ จริงๆจะค้ำใบก็ได้นะ แต่เราไม่ได้ค้ำ
อ๋อ โอเค แล้วอย่างนี้ก็คือรดน้ำ แล้วต้องวางแดดหรือวางร่มหรือวางยังไง
วาง ในร่มก่อนเลย
คือร่มแต่มีแสงใช่ไหม แต่ไม่โดนแดดอย่างนี้ใช่ไหมปะ
ใช่ถูกต้อง อาจจะรดน้ำให้ดูก่อน
ก็ถือว่ามีความโป่งอยู่เนาะ อยู่เยอะเลยแหละ
ไม่ต้องอบนะ
ก็คือวางปล่อย
คือจริงๆคนส่วนใหญ่ก็อบก็ได้นะ
ไว้ในร่มอย่างนี้เลยเหรอ
แต่ว่าเราไม่อบนะเนี่ยเราก็ลองน้ำไว้แบบนี้เลย แค่นี้เลย จบเสร็จแล้ว
แล้วต้องรดน้ำยังไงอีกไหม หรือว่าก็ปล่อยไว้แค่มาเช็คน้ำที่รองก้น
คือจะใช่เติม
อ๋อแค่นั้นใช่ไหม
น้ำเงี้ย
ไม่ต้องใส่ลงไปในเครื่องปลูกแล้วเนาะ
ถูกต้องแค่นี้เลยนะครับแล้วก็จะบอกว่าไอ้14
อ๋อ
วัน ที่แค่ไอ้14 วันที่เราทำมานะ ก็คือถ่ายน้ำในโหลเนี่ยบ่อยๆไม่ดีนะตัดรากน้อยอ่ะ
น้องสวยมาก
ตัดให้รากเยอะหน่อย ก็จะเกิด
ก็ควรจะมีติดรากไว้ประมาณหนึ่งเพื่อที่จะได้ไวใช่ไหม
ใช่ พอเราเห็นรากเดินดีใบเต่งตึงดีคราวนี้ออกแดดที่มันเบาๆหน่อย พอรากเดินดีๆก็ออกแดดเต็มได้เลยลองน้ำไว้
พาไปดูที่ตัดใบทิ้งหน่อยพี่เจฟ
ไปสิ อ่ะ
เราตัดใบทิ้งไปเมื่อวันที่7 วันนี้วันที่15นะ โอเคมา
อันที่ตัดใบทิ้งเนี่ย ก็ตัดใบทิ้งแล้วก็จะมีรากเกิดออกมา อย่างเงี้ยยกยอดได้แล้วนะ แต่ว่าผมจะยังไม่ยกเพราะว่ามันไม่มีลูกนะ แต่ปกติอ่ะเขาจะตัดแล้วเพื่อให้เหลือใบไว้เลี้ยง
อ๋อ
ลำต้นนะ แต่อันเนี้ยผมคิดว่าให้มันมีลูกเลี้ยงลำต้นดีกว่า
อันที่ยกยอดไปเขาเป็นไงบ้างคะพี่เจฟ ผ่านไป2อาทิตย์
นี่ อันนี้อันที่ยกยอดไป นี่ลูก
โอ้
ลูก ลูก เพียบเลยนะ ลูก
โห2อาทิตย์เองเนาะ
ใช่อันนี้คือต้นลูกที่เกิดจากแม่ตั้งแต่ตอนแม่ยังอยู่นะ ผมก็ปล่อยให้เลี้ยงต่อไป นี่ต้นแม่ใหญ่ ที่มีต้นนี้มาเห็นไหม
ตอนแรกมีแค่ต้นนี้เลยถูกปะ
ใช่อ่ะ
ไม่มีอย่างอื่นเลย
แล้วเดี๋ยวตัดมาปุ๊บ นี่ต้นนี้แทงขึ้นมาแล้ว
นี่ต้นหนึ่ง
นี่เคี่ยวมา
นี่อีก
เต็มอะครับนี่
นี่อีก แล้วนั่นต้นที่มาใหม่เลยนะ
คือรอบอะ อันที่ยกยอดแล้วมีราก อันนี้ที่ยกยอดครั้งแรกแล้วมีราก
แล้วที่เราเอาลงเลยไม่ต้องชำน้ำใช่ไหม
ใช่นี่ราก
แล้วก็นี่เห็นไหม ก็วัสดุปลูกเหมือนเมื่อ่กี้เลยเนาะ
แต รากเก่าเสียนะ เห็นไหมรากเก่าเสีย
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนนะ เปลี่ยนเป็นกระถาง 8
เดี๋ยวรอรากใหม่แข็งแรงแล้วก็รื้อเอารากเก่าทิ้งใช่ไหมคะ
ใช่ เอารากเก่าทิ้งตัด
แล้วก็ขยายกระถาง
เป็น8นิ้ว คือไม้ไซส์อย่างเงี้ย คือใส่8นิ้วกำลังสวย เนี่ยเราใส่8นิ้ว กำลังสวย
อ๋อ ไซส์นี้ อู้ นี่ไง
นี่รากมาแล้ว
นี่คือวัสดุใหม่ที่ปรับแล้วนะคะทุกคนจะเห็นว่าจะไม่มีตัวใบก้ามปูอยู่นะ
ใช่รากดี นี่เพิ่งเปลี่ยนเลยดิ รากดีแล้วอย่างเงี้ยก็อยู่ในเนี้ยได้แบบยาวๆเลยนะเป็นต้นแม่ไปเลยคืออ่ะอันนี้
อืม
ที่เปลี่ยนเครื่องปลูกใหม่เหมือนกันดูราก
อืม
เห็นไหม
รากมาดีเพราะว่าก็เพิ่งเปลี่ยนเครื่องปลูกไปไม่นานเหมือนกันนะคะ
ใช่ แล้วก็นี่ อันนี้สวยเลยนี่อันนี้ตัดโดนตานะแต่ตาก็ยังโผล่
อ๋อเออเขาทิ่มออกมาได้นะวัชพืชโอ้นี่ไง
ใช่ ตัดโดนตาเลยอะเฉือนตาเลยแต่เนี่ยโผล่ขึ้นมา
อืม
นี่ อันนี้ สวยมากต้นนี้
สวยจริงสวยมาก
คือเป็นคุณแม่แล้วเพราะว่าดูอันนี้รากที่เกิดใหม่ รากเขาดีอยู่แล้วนี่รากเกิดใหม่
อืม
เห็นไหมหลังจากเปืลี่ยนเครื่องปลูกนะ
อ ม
ก็อยู่ในกระถาง8 นิ้วเนี่ยก็คือผมทิ้งเลยยาวๆ
พี่เจฟแล้วไอ้ที่พี่เจฟใช้อยู่เนี่ยเราเอาไปเปลี่ยนกับบุษราคัมได้ไหมอ่ะ
คือจริงๆได้นะแต่ว่า
ยังไม่เปลี่ยนใช่ไหม
ยังไม่อยากไปยุ่งกับอ่ะไปดูบุตรนะ คือจริงๆก็ใช้ได้นะแต่ว่าเราจะยังไม่ใช้นะเพราะว่า
ตอนนี้น้องกำลังพุ่ง
ใช่กำลัง
และก็
กับมีลูกนะ เล็กๆอยู่ เห็นไหม
อ๋อ
แต่ว่าเขากำลังพุ่งนะเราก็ไม่อยากไปกวนรากเขานะ
แล้วก็ใบใหม่มาแล้ว ใช่
เนี่ยคือยิ่งแก่ใบแล้วจะยิ่งชมพูนะ
ใช่นี่ไง
การคือชมพูเลยแล้วก็พอดีว่าใบใหม่มาใบใหม่มาเผือก เผือกกับกึ่งเขียวนะอันเนี้ยไม่ได้เผือก
เออก้ำกึ่งอยู่
แต่ว่าหลอดใหม่มาแล้ว
ใช่
เพราะว่ามันกำลังพุ่งผมก็เลยไม่กวนนะสลาคำผมก็จะเปลี่ยนกระถางให้เล็กลงนะไม่ควรใช้กระถางที่มันใหญ่ๆเลยเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนใหม่
นี่คือไซส์นี้คือ12 นิ้วเหรอพี่เจฟโอ้
10 นิ้วจริงๆเล็กๆอย่างนี้อยู่6นิ้วสบายเลย
อ๋อ
แต่ว่า
แต่ใบเขากำลังพุ่งอ่ะ
ตอนนั้นน่ะ เราไม่รู้เราคิดว่าจะต้องใหญ่ไงจริงๆจะ พอดีกับรากคือดีที่สุดแล้วก็เห็นไหมไม้สีสวยขึ้น เห็นไหมพอตัดใบทิ้งก็เนี่ยนี่คือใบที่แทงใหม่เห็นไหมที่ตัดทิ้งก็ดูชมพูแป๊ด
อืม
แล้วก็ใบจะเด้งแล้วเขาก็แทงใบใหม่แล้วที่ตัดนี่แทงใบใหม่ชมพูแป๊ด เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปห่วงนะใบอะตัดทิ้งได้เลย
ไปท้ายคลิปปิดท้ายคลิปด้วยการนับแล้วก็เฉลยนะคะ
เท่านี้แหละ เฉลยตั้งแต่วันที่ถ่ายครั้งแรกไปแล้วนะครับก็คือถ่ายเก็บไว้มาเป็นเฉลยท้ายนี้นะครับ
เออ ใช่ เราถ่ายนับไปแล้ว อ่าฮะ
อ่ะมานับของรางวัลนะครับก็ นี่ครับ2 26 28 128 ใบนะครับประกายดาว 128 ใบ เยอะไหมนี่คือเราตัดทิ้งนะก็ใครทายถูกก็ยินดีด้วยนะครับ กิจกรรมนะครับคือเช็คดูแล้วนะครับไม่มีคนตอบถูกเลยนะครับตอนแรกเนี่ยเรากะจะใกล้เคียงแบบว่าบวกลบ 1 2 อะไรเงี้ยคือ กะจะให้นะครับแต่ว่า ไม่มีใกล้เคียงเลยนะแล้วก็อีกอันนึงตอนแรกกะจะ100บวกขึ้นไปเนี่ยก็จะจับฉลากแต่ว่ามันน้อยครับเราก็เลยไม่ได้จับฉลากนะครับก็ติดตามกิจกรรมหน้านะครับเดี๋ยวเราแจกชัวร์ๆครับ
ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะให้ร่วมกิจกรรมอะไรเนาะ
โอเค ได้ก็
คิดก่อน
กิจกรรมหน้าก็อาจจะจับฉลากเลยง่ายๆนะครับ
อืม
เพื่อที่จะได้แบบว่าได้รางวัลเลยเนาะก็เป็นรางวัลเดียวแล้วก็ อาจจะเอาไม้แพ็คไปให้นะครับคือหลายๆต้นใน1แพ็คนะว่า1ตะกร้าใส่ได้กี่ต้นก็เอาไปให้เต็มนะครับ
เสียดายจังค่ะ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าพี่เจฟไม่น่าจะตัดใบทิ้งอลังการขนาดแบบ 120 กว่าใบใช่ไหม คืออยากจะใบช่วยนะ แต่เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนทยอยทายกันมาเยอะแล้วค่ะ ก็เลยต้องปล่อยไปตามกติกานะ เอาเป็นว่ารอบหน้ากิจกรรมง่ายๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เพื่อนๆหลายคนน่าจะกล้ายกยอดกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าจริงๆนะมันง่ายแล้วก็ชิลสุดๆ ตามที่พี่เจฟเขาทำเลยนะคะ นี่ขนาดครั้งแรกของพี่เจฟก็ยังง่ายแล้วก็รอดทุกต้นเลย เพื่อนๆเองก็สบายเช่นกันค่ะ และใครอยากจะดูอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราไว้เลยนะคะ และใครที่ยังไม่ได้ติดตามกราบงามๆติดตามเราหน่อยนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวก็เราจะทิ้งไว้ตามนี้เลยนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะมีลิงก์แปะไว้ที่ช่องข้อความข้างล่างด้วยค่ะ ใน Facebook IG แล้วก็ TikTok เนี่ยเราจะมีคลิปสั้นๆให้ลงดูทุกวันเลยนะทุกคนดูกันเพลินๆกันไปเลย แล้วก็ใครมีอะไรก็อย่าลืมสอบถามเราได้เลยนะทุกคนในคอมเมนต์เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายจ้า